เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีในการ พิชิตหอคอยโอมานทั้งที่พลังต่อสู้นะครับ น้อยกว่าประมาณแสน นะครับส่วนวิธีจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็พลังต่อสู้ของผมตอนนี้คือ 250,000 นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยสิ่งที่ต้องซื้อเลยก็คือเนี่ยครับ ร้านค้าทั่วไปปุ๊บ จากนั้นเนี่ยไปที่ของใช้นะฮะแล้วเราก็ต้องเลือก potion พลังชีวิตระดับสูงนะฮะ คือซื้อเลยยอมซื้อ 360 เพชรแดงนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราฟื้น HP เนี่ยในปริมาณมาก อย่างของผมเนี่ยเลือด 20,000 กว่าเนี่ยก็ฟื้นจนเต็มเลยนะฮะ ก็ต่อมานะครับ ก็มาที่ตั้งค่าก่อน ต่อสู้ ก็เลือกใช้ potion ระดับสูงนะฮะ ผมขอใช้ระดับสูงเลย แล้วก็ ตั้งเลือดไว้สัก ของผมเนี่ยน่าจะประมาณ เลือดสักประมาณ 20% ละกัน กันพลาด ปึ๊บ เนี่ยครับ จะเห็นว่าไอคอนตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น potion ระดับสูงแล้ว แล้วต่อมานะครับ ก็ไปที่ clan นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ เราไปร้านค้า clan นิดนึงนะฮะ เราจะเห็นว่า clan ของผมเนี่ยระดับ 9 แล้ว ก็ไป ร้านค้า clan นะฮะ ก็เป็น buff clan ผมขอซื้อเลยละกัน ปึ๊บ เดี๋ยวอัปเกรดแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ พลังโจมตี ซื้อไม่ได้ละ ป้องกัน ปึ๊บ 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 มานา เนี่ยฮะ แม่นยำ อันนี้โห โลหิตไม่พอ ลบหลีก ไม่พอ ก็ซื้อมาให้หมดนะฮะ ก็ซื้อบัฟ นะฮะ ซื้อบัฟมาใช้ จะช่วยได้เยอะเลย ปึ๊บ นะฮะ ก็ต่อมา ปึ๊บ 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 ซื้อให้หมด ครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็ลองไปลุย อ๋อ ต่อไปเปิดโซช็อตก่อน ปึ๊บ เตรียมพร้อมให้เต็มที่นะฮะ แล้วก็ลุยเลยนะฮะ หอคอยโอมาน ของผมเนี่ยชั้นสุดท้ายละ ชั้น 60 เรามาดูกันนะครับว่า จะสู้ได้หรือไม่ได้ โอเค ลุยเลยนะฮะ ก็บุกเต็มที่เลย ก็เต็มที่เลยครับ ลุยเต็มที่เลย ตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคอยดูกันเลยนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเวลาไม่ค่อยทันมากกว่าฮะ คือเหมือนกับพลังโจมตีน้อยเกิน นะฮะ เนี่ยปุ๊บเนี่ยฮะ กดเต็มเลยฮะ เลือด เต็มทันที นี่รู้สึกน่าจะทันอยู่นะฮะ โอ้ย ตื่นเต้นแทน นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ต้องคอยดูฮะว่าจะทันหรือเปล่า นะฮะ แอบกลัวไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย นะครับต่อเลย โอเค1 นาทีกว่านะฮะ1 นาทีครึ่งต้องคอยดูว่าจะได้เปล่า นะฮะ เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องหลบเลยนะฮะ ยืนบวกได้เลย เหลือไม่ถึง1 นาทีแล้ว โอ้โห บอสจะมาละ มาเลย นี่ฮะเหลือ1 นาที จะทันไหม ทำไม โอ้โห ลุ้นมากลุ้นมากลุ้นมาก อืม อืม8 17 16โอ้ จะทันไหมทันไหม จะทันไหม 5 4 3 2 1โอ้โหนิดเดียวเองฮะ คือนิดเดียวนิดเดียวมาก <laughs> เสียดาย เสียดายมาก ก็นี่เป็นวิธีที่จะเอาไว้ลุย หอคอยโอมานได้นะฮะ ก็เทคนิคนี้ใครจะลองไปใช้ดูก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวผม อาจจะไป อัพสัก 200,000 260,000 270,000อะไรประมาณเนี้ยแล้วค่อยมาลุยใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ